ครับสวัสดีงามครับ เจอลุงเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ
วิชาประบุญ
วันนี้มาดูวิธี อะไรก็สลาจี
ของแมงมันครับ
ถองแมงมัน
อือฮึ
โอ้โหถองแมงมันนะครับนี่ครับแมงมันนะครับ สลาจีไปขุดมานะครับ
ไข่แมงมัน
ไข่แมงมัน เนี่ยเป็นแมงมันจอมนะครับนี่ครับ
ไปเปิดเลย
เดี๋ยวสลาจีไปทำการกองนะครับ ถองแมงมันอ่ะถองแมงมันเป็นจะได
ถ้าใครมันลายบ้านเหรอ
อ๋อ นี่ครับ โอ้
มันกินนักเห็นนักดินมาได้
อันนี้ มันจะหากันง่ายๆนะครับเนี่ยโลหนึ่งหลายเนาะสลาจีเนาะนี่เนาะ
โล1500ครับ
โล1500
โลพันขายไปได้แล้วครับ
ดูวิธีนะครับ
ตอน ตอนก็ไม่ได้กิน
<laughs> อ้าวนะครับ
เอาลูกค้าของเราด้วย
ก่อยๆก่อยๆ ใจเย็นๆ อ๋อเป็นว่าเอาจีลอยหน้านี่คนเฮานี่จังสรรหาแต่เนาะ สอหาเนี่ยแต่เนาะ เออนี่ โอ้ล่าฮะเคยหันแต่แรกเนี่ยนี่นะ นี่ต้นต้น ต้นต้น
ตัวนี้ปัญญาเด้อ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน นี่ครับ พอครับ มันจะลอยหน้าเนาะจีเนาะ
ครับผม
ดินที่ดินไปตกหลุมเหีย
งั้น
นี่
ต้น
เขาถ่ายแต่
เอ้ยเอ็งเหรอเบาน้ำหน่อย น้ำแห้งไป
นี่ครับเทใส่ครับ เทใส่ผ้า อ๋อ
โอ้งามเนาะของแอมมาดู
ตะกี้เจ๊มาบ่ได้หัวเราได้เราแบบ
มาดูน้องงามมา
โอ้โห
เดี๋ยว น้อยฮะตรงนั้น
ไงท่านก็
โอ้
นะครับ
โอ้โห
วิธีการกรองของเขา
ขึ้นนี่เนาะ
โน่
สุดยอด
พูดจริงๆเหรอ
นักกันนี่เนาะ
อาดาดูอาดาแม่ว่า
อ๋อเปิดน้ำ
อาดาแม่มาเก่งว่านั่นน่ะ ว่าวิญญาณลูก
นั่นน่ะนะบ่ได้ไปส่งเก็บผักไอ้พวกนี้ตุ่งนะ
ถังมันกันน้อยไปหน่อย
อ๋อ
แม่มัน
เบิร์ดกันละหักเกยหันเหมือนกันนะครับนี่ครับ
อืม
น้องกำลังอาหารกันเนี่ย
เพราะนั่นชื่อของป้าแก้ว
แต่น่ะน้องกำลัง
เคยกินอยู่เนาะ
ไม้ดึงวันยังสื่ออยู่
ชื่อป้าแก้วสาว
เวลานี่
เคยหันข้างในนี่
เคยหันไปเนี่ยน่ะ
เออเนาะ
แม่นน้องเคยหันเจเนี่ย
หันก็อยู่ในถุงอ่ะกูเจีย
กูแต่คือมันอยู่ในถุงกินดีกินแล้วเนาะ
เออ
แต่คือกินน่ะ
อ๋อหลายๆรอบครับเอาจนมดนะครับเอาจนที่มันลอยมดเลย
อันนี้สะอาดดีเจ๊เนาะ
อืม
ร่างแข็งมาขายให้ด้วย มันสะอาดเองไหน
นี่ครับ ขาวๆไข่ๆเลย
เดี๋ยวคนที่แม่
เต็งๆเลยครับนี่ครับ โลหนึ่งหลายบาทครับ1500สลาเจว่ะ โลละ1500นะครับ
เออสมควรพันห้า
มันได้ก็อีกกิโลพอ วันครับ
นี่นะครับโอ
แล้ว
้
อันนี้เอาไปเล่นได้
สุดยอดเนาะ
กับข้าวกับมัมมัม
เออเอาไปใส่ไหนก็ได้
ปั่นกันกินนี่กันตีแล้วมันไปเจอคุดเหรอคนเดียวผมไหว
ไปกี่คนวะนี่
คนเดียวแต่เขากำลังเสริม
เขากำลังเสริม
ขอกำลังเสริมเลยมีกำลังเสริม นี่ครับเอาจนหมดนะครับดู
ว่า
มันร้อยหน้านะครับนี่ครับ ต้น
ตอนน้อย ซื้อยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้องลุงเบิดค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
มันกี่มดแกะ
อันนี้ดีแล้วกันนี่
ยังหันรอบอยู่
อ๋อต้องกรองกำอยู่
มัน
อ๋อ ตักขึ้นมาก่อนโอ้
เดี๋ยวเขาหันร้ายเขามาชื่อ
นี่ครับมาให้มันดีมาหันนะครับเนอนี่นะ
โอ้โลไป
แต่ว่าเนาะ
อืม
มาให้มันดีมาหันนะครับนี่กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ถ้ามันมีความสามารถพิเศษนี่คือมันได้แต่เนอนี่เนอ
ว่าไอ้มันมาล่างให้เพื่อนมาโชว์สั่ง
นี่
เอาหน้าไปดูเนี่ยเอาไป
ไปให้ไป
นี่ครับ ของเขียม ของอยู่ในดินบนนั้นนี่นะ ป๊าดดู แน่ใจได้ว่าเนาะ
ไปมันไม่เจ้าสาว แม่ไปซื้อแม่ซื้อของแก้วสาว แต่แม่มบอก
ออกมากับประมาณนี้นะครับ
ก็ได้
เอาเปิดรุดมือตกบ้าไอ้เนาะ
เป็นแยกกระจายอย่าง1,500นะกับโลไปกันหรอ
อันนี้มันนักสังกะสีก็อาจี
โอ้ไม่ไหวกันไหนครับเบิร์ด้
โอ โหดู งามขนาดนะครับนี่ครับอันนี้ขนาดเดียวจะต้องลืมอยู่เนาะ นี่ครับ
เดี๋ยวใครมือละ
ล่าเกยหันเจนแรกนี่ว่ะ
ฮะ
บอกเลย
วันนี้ผมได้เอาขากล้องมาตัวเหมือนกันนะมืออาจจะสั่นนะครับเนอะ กล้าว่าไม่ได้ถ่ายอย่างแล้ววันนี้ เห็นว่าสลาจีนไปเสาะหาคุดแมงมันมาโลนี่
เอาก็ได้
หมดแล้วเนาะฮะเนาะ
จำเลย
แหมกำอยู่ครับแหมกำแหมกำแหมกำ
เตรียมไว้
ของเทียม ผมมันกันร้อยหน้าได้ร้อยหน้าดีมันเบาเนาะ
แม่นใครมันจะลอยขึ้นก็ว่า
มันเบาเนาะ
ตุ๊กกะปิ
อ๋อมันกองอีบ่
นี่ตั้ง3 กิโลร้อยด้วยของแดง
อาเจ๊อันนี้แหมกี่รอบมันก้าแหมกี่รอบจะแล้วเนี่ย
โอ้หลายรอบอยู่
หลายรอบนี่แหละอันนี้นะจีไหนจีไหนจีไหนนี่นะ
อืม
แหมหลายรอบอยู่
ฮะ
ว่า
พอละ
แหมหลายรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องเบิร์ดจะถ่ายให้ดูนะครับเนอะอันนี้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับนี่ครับ อีกขั้นตอนหนึ่ง
เออบ่ต้องยาแม่
เดี๋ยวลุงเบิร์ดอยู่ลาย
มันอ่อนใช่ไหม
นี่ถ่าย นี่ครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
เงียบพักพิษมั้งจ้ะ นี่ขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สอง
อืม
เดี๋ยวขี้แง่มันขี้แง่อยู่บน
ไหลลงจะไหน
ที่เนี่ยอยู่บน
มันไหลลงหลุมไม่ได้อ๋อนี่นะครับ
ไข่มันไหลลง
ไข่มันไหลลงหลุมข้างล่างนะครับ อ๋อ คือแบบขี้ยาแบบ กิ่งไอ้ก็เคล็ดไม้เคล็ดตอกอย่างมันติดมากอ่ะมันอยู่ข้างบน
อืม
อ๋อ คนเฮานี่จังฉลาดแน่เนาะ
ตัวน้ำแห้งน้อยก่อน
พอ
มาธรรมดานี่ขั้นตอนสองครับนี่ครับ
แห้งเกินมันกระเด็นออกอ่ะ โด
จะเหลือเป็นเศ
ไปถักไหม
ษหักไม้เศษอะไรอย่างที่มันใหญ่ๆนะครับมันจะ ส่วนเป็นแมงมันเฮาอยู่นี่ครับข้างล่างนี่ครับ
มันไหลลง
อะไรนะครับ ทำแบบนี้ครับจนปมดนี่ครับนี่ครับทำแบบนี้จนปมดนี่ อันนี้รอบที่สองครับ รอบที่สอง
ของมอเนาะ
อันนี้คือ
ได้ละ
เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ
เรียบร้อยเนาะเรียบร้อยเนาะ
ด้านด้านนะด้านนะ
นี่ครับ
ตัวเราไป
เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้มันไถ่สะอาดดีสองรอบ
อืมสองรอบ
เนาะ สวัสดีซ้ายเพื่อแหม อันนี้ครับเดี๋ยวเขาจะทำตามขั้นตอนที่ กองแบบนี้
ขั้นต้น
นี่ครับ จนพอมันมดนี่นะครับแล้วก็เอามาใส่นี่ จะถือว่าเป็นอันเซตวิธีครับนี่ครับ รุ่มล้อมรุ่มล้อมรุ่มล้อม ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ยกมา
ปอแม่ปอ
พอละ
คนบ้าขายมันต้องต่อเบิ้นเนาะ
โอ
ก้ว่าจะได้เนาะโอ้ขุดอยู่ในดินปุ่น นี่ครับ
จ้อนสาว
นี่
อืม
แต่ว่า
ขีด150
ขีดหนึ่งอะ
อือฮึ
โล1500เนาะ
1,500
โอ้วันนี้มาประจำโลนะนี่สลาจีนี่ โลกึ่งยุ่มอยู่หู นี่คนเขานี่หัวดีเนาะ เนี่ยวันนี้อันดีน้อยๆมันไหลลงน้ำลุ่มเนาะ
อืม
เข้าท่าแต่นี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 ่
อ๋อที่แย่อยู่ข้างบนแล้วเป็นหรอ
นี่ขี้ง่ายอยู่ทางบนให้รู้ ภูมิปัญญาแต่
ตีให้เอาแต่ว่าน้ำเย็นแต่
จะได้กับฝากกดติดตามช่องหุ้นเบิร์ดด้วยนะครับเนอะกินง่ายอยู่ง่ายเอ้ยมาใจ กินง่ายอยู่ง่ายนั่น <laughs> จืดเก่าอย่างนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
บาวล้านนา
<laughs> สุมานะครับบาวล้านนานะครับช่องของเบิร์ดแล้วก็แฟนเพจ ทาง Facebook นะครับกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บาวล้านนาเหมือนเดิมนะครับ ส่วน YouTube กับบาวล้านนานะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ